เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่นัดกันเที่ยวหลังจากไม่ได้เจอกันนาน พวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง พร้อมกับปมในอดีตที่ฝังใจหลังจากที่มีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งได้เสียชีวิตไป เรื่องราวได้นำพาพวกเขามาเจอกับเหตุการณ์ฆาตกรรม จากคนที่ใส่หน้ากากมัสคอตหมี เพราะว่ามันจ้องจะเล่นคุณอยู่
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการพูดถึงภาพยนตร์ที่กำลังฉายให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมอยู่ณตอนนี้เลยนั่นคือเรื่องคืนหมีฆ่า ซึ่งเข้าฉายวันแรกในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ คืนหมีฆ่าจะเป็นภาพยนตร์แนว slasher หรือที่เรียกกันว่าแนวไล่เชือดกันนะครับผม โดยค่ายที่สร้างเนี่ยนั่นคือค่ายเนรมิตหนังฟิล์มนะครับ ภาพยนตร์ก่อนหน้านี้ที่เพิ่งฉายไปนั่นคือไลโอไอแยยักษ์และก่อนหน้านั้นก็คือโฟคิงซึ่งกระแสตอบรับดีจนจะมีภาคสองให้เราเนี่ยได้ดูกันน่าจะในปีหน้านะครับผม และผลงานต่อจากนี้ก็จะมีเรื่องหนึ่งร้อยและแสงกระสือภาคสอง ซึ่งต้องบอกว่าแสงกระสือภาคสองเนี่ยจริงๆแล้วกำหนดฉายคือวันที่หนึ่งกันยายน ซึ่งตรงกับวันที่คืนหมีฆ่าเนี่ยได้ฉายนะครับ ซึ่งคืนหมีฆ่าได้เข้าฉายแทนแสงกระสือภาคสองนั่นเอง เพราะว่าแสงกระสือภาคสองจะมีเรื่องของ ซี จี ค่อนข้างเยอะนะครับ จึงทำให้ล่าช้าไป และเราจะได้ดูกันในปีหน้านั่นเอง วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวคืนหมีฆ่า และจะมีสปอยเล็กๆ ให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังนะครับ ก่อนอื่นผมขอไปพูดถึงตัวของนักแสดงกันก่อน ว่ามีใครร่วมเล่นกันบ้าง คนแรกเลยนะครับนั่นคือเฟียส พัชทา รับบทเป็นวิน ชายหนุ่มมาดนิ่งๆขรึมๆ เป็นคนที่รักแฟน และแอบมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆนะครับคนต่อไปนั่นคือฝน สนันทชาติ รับบทเป็นเอม ซึ่งตัวละครของเอม จะเป็นหญิงสาวขี้อ้อน น่ารักน่ารัก เธอเป็นแฟนกับวิน และคนต่อไปกันสมาย รับบทเป็นโทนี่ ผู้ชายที่ใช้ชีวิตแบบเสเพล บอกมาจัดได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้า ผู้หญิง หรือแม้กระทั่งเนื้อ นักแสดงคนต่อไป แคลร์ ปนิสลา รับบทเป็นแนน ซึ่งตัวละครของแนนนะครับ เธอมีความมุ่งมั่น เป็นผู้หญิงมีความมั่นใจสูงนะครับ และแอบมีปมอะไรบางอย่างอยู่ในใจ คนต่อไป ปังปอน อัครวุฒิ รับบทเป็นช้าง ชายหนุ่มที่มีนิสัยอ่อนไหว และรักเพื่อนเป็นอย่างมาก คนต่อไปนั่นก็คือแพนเค้กเขมนิจ รับบทเป็นเจ้าของร้านกาแฟ หญิงสาวที่ต้องดูแลร้านกาแฟเพียงแค่คนเดียว อยู่ห่างจากแฟน ซึ่งกำลังถูกตามจีบโดยชายหนุ่มที่มีชื่อว่าน็อต ที่รับบทโดยเต๋าเศรษฐพงศ์ที่เป็นลูกค้าประจำในร้านกาแฟแห่งนี้ และคนสุดท้ายนั่นคือคุณบีธีรพงศ์ที่รับบทเป็นพนักงานต้อนรับ มาดขรึม ดุ และเหมือนมีแผนการอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ซึ่งหนังฆาตกรแนวนี้นะครับผม ส่วนมากเนี่ยเราจะได้เห็นตามหนังของต่างประเทศนะครับ มีหลายรูปแบบให้เราได้รับชมกันเลย แต่ว่าถ้าของไทยผมเนี่ยนึกถึงแนวนี้นั่นคือเรื่องรับน้องสยองขวัญนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แนวนี้แบบตรงๆ แต่ผมมองว่ามันก็เป็นหนังนักศึกษาที่ต้องหนีฆาตกรที่อยู่ในป่านั่นเองนะครับ หลังจากนี้ผมจะสปอยเรื่องย่อและเนื้อหาของภาพยนตร์เนี่ยบางส่วนให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวกันเรื่องราวภายใต้หน้ากากหมีที่ถูกปิดบังเอาไว้กำลังจะนำมาซึ่งชะตากรรมที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ความลับที่คุณไม่เคยให้ใครรู้ เรื่องราวที่คุณไม่อยากให้ใครเห็นกำลังถูกเฝ้ามองจากสายตาคู่หนึ่งในสถานที่ปิดตายแห่งนี้ เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนรักที่ตัดสินใจจะไปใช้ชีวิตช่วงวันหยุดด้วยกันในบ้านหลังหนึ่งกลางป่าใหญ่ สมาชิกทั้งห้าคนประกอบไปด้วยวิน เอม โทนี่ แนน และช้าง ซึ่งบ้านพักที่เขามาพักนี้ในอดีตเคยเป็นร้านกาแฟมาก่อน ซึ่งเจ้าของร้านกาแฟ เธอคือหญิงสาวที่อยู่ห่างไกลจากแฟนของเธอ ร้านกาแฟของเธอนั้นจะมีลูกค้าประจำที่มีชื่อว่านอตมักจะมาดื่มกาแฟอยู่ที่นี่ และปัจจุบันจากร้านกาแฟได้กลับกลายเป็นโฮสเทลที่เปิดให้ทุกคนนั้นเข้าพัก โดยที่มีลุงผู้ดูแลที่เคร่งครัดกฎที่นี่เป็นอย่างมาก แถมเขายังเป็นคนที่ดุและเหมือนมีอะไรอยู่ในใจตลอดเวลา ปาร์ตี้ในคืนนั้นดูเหมือนจะไปด้วยดี แต่จู่ๆพวกเขากลับพูดถึงเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วที่มีชื่อว่าเก่ง จนทำให้พวกเขานั้นทะเลาะกัน และหลังจากนั้นเรื่องราวกลับไม่ได้สนุกสนานอย่างที่พวกเขานั้นคิด เพราะพวกเขากำลังถูกจ้องมองจากอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นก็คือฆาตกรที่ใส่หน้ากากหมีอยู่ อาวุธของมันที่ใช้ประกอบไปด้วยขวาน มีด หน้าไม้ ค้อน และกระบองสองท่อน ซึ่งกระบองสองท่อนผมเห็นว่ามันพกตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันไม่เคยหยิบออกมาใช้เลย และเหมือนว่ายิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ สิ่งที่พวกเขานั้นพยายามปิดซ่อนเอาไว้ กับกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา การไล่ล่าสุดแสนระทึกในสถานที่ปิดตาย จึงเริ่มก่อตัวขึ้น พวกเขาจะหนีได้ไหม หรือจะต้องลุกขึ้นสู้กับมันได้หรือเปล่า ซึ่งภาพยนตร์แนวนี้นะครับ เวลาที่เราเนี่ยกำลังจะหนีฆาตกร สิ่งที่มักจะเป็นเลยก็คือ ไม่สามารถจะหนีออกจากที่นี่ได้ ด้วยสาเหตุอะไรหลายๆอย่าง และคลื่นโทรศัพท์ก็จะไม่มีเพื่อโทรไปแจ้งตำรวจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวตามมุมมองของผมเองนะครับผม อาจจะไม่เหมือนคนอื่น แล้วเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกถึง character ของตัวละครแต่ละตัวนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรู้สึกของผมนะครับ หลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ตอนแรกที่มองจาก teaser นะครับผม ผมคาดหวังไว้อยู่กลางๆนะครับ แต่ว่าพอได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ผมรู้สึกว่ามันมีความไม่สมเหตุสมผลค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยพยายามยัดเอา feel ต่างประเทศเนี่ยเข้าไปซะเยอะจนที่แบบคุณไปดูเรื่องนี้ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรเลยนะครับ ถ้าใครชอบแนวแบบไม่ต้องมีเหตุผลเหมือนหนังต่างประเทศเนี่ยแนะนำให้ไปดูได้ แต่สำหรับตัวผมแล้วนะครับผม สิ่งที่รู้สึกว่ามันพลาดมากที่สุดเลยนั่นคือบทนะครับ เพราะบทของหนัง มันเหมือนเป็นอะไรที่โจ่งแจ้งมากๆไม่ค่อยมีการปูมาก่อนว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่ๆบางเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบโจ่งแจ้งโดยไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับและปมของเรื่องนี้ซึ่งมันมีปมเยอะมากๆที่เขาพยายามทิ้งเอาไว้ในเรื่องนะครับและไม่มีการเฉลยคือเหมือนว่าให้เราดูและวิเคราะห์จับต้นชนปลายเอาเองโดยที่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกว่าไปดูเรื่องนี้ไม่ต้องหาเหตุผลนะครับผมเน้นเอาความสยองก็ได้นะครับเพราะว่าสำหรับตัวผมหลังจากดูเรื่องนี้แล้วผมพยายามปฏิปต่อเรื่องตามความเป็นไปได้เนี่ยซึ่งมันก็น่าจะเป็นไปอย่างที่ผมคิดแหละแต่มันมีหลายฉากมากที่ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรและถ้าจะขายสยองมันก็สยองได้ไม่สุดนะครับสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนี้เลยนะครับผมนั่นคือตัวละครแนนที่รับบทโดยแคร์ปณิสรานะครับน่าจะเป็นตัวละครที่สื่อสารออกมาได้รู้สึกจริงมากที่สุดแล้วนะครับนอกจากหนังจะขายความเซ็กซี่ของตัวละครแนนนี่แล้วฉากแอคชั่นของเธอเนี่ยรู้สึกว่าจะสนุกมากที่สุดในหนังแล้วนะครับผมเพราะว่าฉากอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเฉยๆและรู้สึกว่ามีบางฉากที่มันเน้นตลกไปด้วยนะครับบางคนอาจจะชอบนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกมัน feel แบบออกต่างประเทศมากๆยังคงย้ำว่าเรื่องนี้นะครับผมพลาดที่บทและประโยคคำพูดเนี่ยมันค่อนข้างแปลกนะครับอยู่ๆก็คุยกันโผงผางและบางทีก็คุยกันซ้ำอยู่แต่คำเดิมนะครับผมซึ่งเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนเนี่ยที่นัดไปเที่ยวกันแต่พอเขาทะเลาะกันทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปซึ่งหลังจากนั้นแหละครับทุกคนก็ไม่ได้กลับมารวมตัวเพื่อดื่มฉลองกันอีกเลยเพราะว่าพวกเขาต้องได้เจอกับพี่หมีที่มาตามไล่ล่าแต่ละคนนั่นเองนะครับผมหลายๆคนที่ได้ดู teaser แล้วก็คงจะลุ้นว่าใครเป็นฆาตกรกันนะใครอยู่ภายใต้หลังหน้ากากนั่นซึ่งต้องบอกว่าพอไปดูแล้วพวกคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยนะครับมันไม่เหมือนกับใน teaser ที่พวกคุณนั้นรู้สึกเลยพอได้ไปดูแล้วตรงหมีเนี่ยมันได้เพิ่มความว้าวให้พวกคุณไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่ทางภาพยนตร์เนี่ยต้องการจะสื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้และก็มีหักมุมในตอนท้ายเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยรู้สึกว้าวกับการหักมุมในตอนจบเท่าไหร่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเลือกนักแสดงที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับบทเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามีบางคนในเรื่องนะครับย้ำว่าบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะครับฉากที่ต้องเล่นแบบโรคจิตนะครับผมยังเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ไปดูเรื่องนี้แล้วพวกคุณให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับหลังจากนี้ผมขอไปเจาะลึก character ของแต่ละคนนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไรบ้างคนแรกเลยนั่นคือวินนะครับที่รับบทโดยเฟียสพัชทา character ของวินเนี่ยก็จะเป็นคนเงียบๆรักแฟนมากแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวอะคูสติกนะครับผมแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยแต่ว่าแฝงไปด้วยความเห็นแก่ตัวซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ทุกๆคนอยู่แล้วใช่ไหมครับเฟียสเป็นตัวละครตัวหนึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนต้องมาเจอกับเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้เลยนะครับส่วนตัวละครตัวต่อไปนั่นก็คือเอมรับบทโดยฝนสนันทชาติเอมเนี่ยเป็นแฟนของเฟียสนะครับ character ของเธอจะเป็นคนที่ขี้อ้อนขี้กลัวรักแฟนมากเช่นเดียวกัน character ของเธอเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมแต่เมื่อถึงเวลาที่เธอต้องสู้เนี่ยเธอก็น่ากลัวมากๆคนต่อไป นั่นคือโทนี่รับบทโดยกันสมายซึ่งตัวของโทนี่เนี่ยถือเป็นตัวละครที่ชิลๆแล้วก็ตลกมากที่สุดในเรื่องแล้วนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่เชื่อมสัมพันธ์ของเพื่อนแต่ละคนนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนชิลๆชวนไปเที่ยวไหนก็ไปเน้นกินเน้นเที่ยวเน้นดื่มเน้นผู้หญิงนะครับซึ่งตัวของโทนี่เขาจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแนนที่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่มนะครับแต่ว่าเป็นเพียงแค่เล่นๆกันเท่านั้นนะครับไม่ได้แบบจริงจังอะไรส่วนตัวของแนนที่รับบทโดยแคลร์ปนิสลาตัวละครตัวนี้นะครับเธอทำงานเป็นนักแสดงที่มีความมุ่งมั่นนะครับเธอเป็นสาวมั่นที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเซ็กและในเรื่องเนี่ยเธอจะเป็นคนที่บู๊เก่งที่สุดนะครับผมโดยความที่เธอนั้นมี skill ของนักแสดงมาบ้างฉากต่อสู้ของตัวละครแนนเนี่ยเป็นฉากที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดในเรื่องเลยนะครับคนต่อไปช้างรับบทโดยปังปอนอัครวุฒิซึ่งตัวละครของช้างเนี่ยจะเป็นตัวละครที่รักเพื่อนมากที่สุดแล้วก็เป็นตัวละครที่อ่อนไหวเพียงแค่พูดถึงเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างเก่งนะครับผมก็ทำให้เขาเนี่ยถึงกับทะเลาะกับเพื่อนในกลุ่มเลยทีเดียวนะครับช้างเขาทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนดีคนหนึ่งที่รักเพื่อนห่วงเพื่อนแต่ที่จริงแล้วเขามีความร้ายกาจอยู่ในตัวส่วนตัวละครตัวต่อไปนั่นคือเจ้าของร้านกาแฟที่รับบทโดยแพนเค้กเขมนิจเธอเป็นผู้หญิงที่อัธยาศัยดีอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ต้อง take care ลูกค้าแต่บางทีการ take care ลูกค้าและพูดคุยกับลูกค้าของเธอมันก็นำมาซึ่งอันตรายสู่ตัวของเธอเองด้วยนะครับคนต่อไปนั่นคือน็อตรับบทโดยเต่าเศรษฐพงศ์ซึ่งตัวของเต๋าเขาเป็นลูกค้าในร้านกาแฟของแพนเค้กเขานั้นแอบชอบเจ้าของร้านกาแฟอยู่ด้วยและเขามักจะมาทำงานที่ร้านกาแฟแห่งนี้อยู่เป็นประจำแต่เมื่อวันที่เขานั้นรู้ว่าตัวของเจ้าของร้านกาแฟเธอมีแฟนอยู่แล้วซึ่งก็ทำให้เขานั้นเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับและคนต่อไปนั่นคือและคนต่อไปพนักงานดูแลโฮสเทลรับบทโดยบีธีรพงศ์ซึ่งตัวละครตัวนี้ทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าเขานั้นถูกพี่หมีจัดการนะครับอันนี้สปอยใน teaser แล้วกันซึ่งเป็นฉากที่สยองมากๆถ้าใครไม่ได้ดู teaser ก็คงจะคิดว่าเอ๊ะตัวละครตัวนี้คือหน้ากากหมีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเขาเป็นเจ้าของที่นี่ผู้ดูแลที่เคร่งครัดกฎมากๆห้ามทุกคนทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ดุแล้วก็แฝงไปด้วยอะไรบางอย่างที่เขานั้นพยายามสื่อออกมาทางสายตาอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็จะบอกว่าที่ผมนั้นพูดมาทั้งหมดนะครับตัวละครทุกตัวเนี่ยไม่มีใครเป็นคนดีเลยอาจจะเทาและหนักไปทางดำซะด้วยซ้ำผู้คุณก็ลองเดากันดูนะครับว่าใครเนี่ยอยู่ภายใต้หน้ากากหมีส่วนคนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนั่นคือพี่หมีนั่นเองซึ่งก็จะบอกว่าพี่หมีเนี่ยมีหลากหลายอารมณ์มากๆเลยนะครับนอกเหนือจากอาวุธที่ผมเนี่ยได้บอกให้ทุกคนเนี่ยได้รู้แล้วเขาก็ยังฆ่าโดยที่ไม่มีการปราณีอีกด้วยและถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยเดาว่าพี่หมีนั่นคือใคร ผมบอกได้เลยครับ พวกคุณนั้นเดาไม่มีทางถูกหรอก และพี่หมีเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะครับผม บางฉากเนี่ยจะไปแนวติ๊งตองซะด้วยซ้ำ สำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์แนวนี้นะครับผม ลองไปรับชมดูได้นะครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวแปลกใหม่ของไทยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปติดตามกันได้ เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์แล้วในวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะสปอยและรีวิวไป ถ้าไม่โดนใจของทุกคน ไม่เหมือนกับที่ทุกคนนั้นรู้สึก ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ